รายการ Safe Save Drive ในวันเสาร์ที่ 12 มีนาคม 2565 มีสาระและความรู้ด้านยานยนต์มาฝากให้กับท่านผู้ฟังทุกท่านอีกเช่นเคยครับ ช่วง Test Drive Swift Up to the Max ทดลองขับแบบ hardcore ใช้ประสิทธิภาพรถเต็มที่ในสนามแข่ง ช่วง Auto News ติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวในแวดวงยานยนต์ที่คุณไม่ควรพลาด ช่วงติวเตอร์จราจรโดยคุณเอกศรีวรจักรเสาร์นี้มาในคำถามที่ว่าการขับรถผ่านทางร่วมทางแยก ท่านต้องปฏิบัติอย่างไร ช่วง Special Talk วันนี้มาคุยกันเรื่องโจรกรรมอเนกประสงค์ 7 ที่นั่ง Premium Crossover All New Toyota Veloz ช่วง Auto Story เรื่องราวของคนรักรถโดยคุณเอกศรีวรจักรเสาร์นี้ผมขอนำคำถามจากทางบ้านที่เขียนมาถามเรื่องอาการคลัตช์หนัก เวลาเหยียบแป้นคลัตช์ทีไร ใช้แรงเหยียบมากกว่าเดิม เมื่อยขาเหลือเกิน ปัญหาที่เกิดขึ้นในรถคลาสสิกแบบนี้ จะมีวิธีการแก้ไขอย่างไรบ้าง อย่าลืมติดตามรับฟังกันนะครับ ท่านสามารถฟังทางออนไลน์พร้อมกับสถานีวิทยุได้ทาง YouTube Safe Save Drive on line และทาง Facebook www.facebook.com/safesafedrive ดำเนินรายการโดยคุณกันตธรรม ราชวรพานุสิทธิ์ คุณอัฏฐาในเรือ และคุณเอกศรีวรจักรอย่าลืมติดตามรับฟังกันให้ได้นะครับ